สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ดูซิวันนี้ฝนตกเปียกมาเลยดูดิ หลังบ้าน ดูนะ วันนี้ฝนตกทั้งวัน นี่ไง แพทก็ย่างหมูไว้หลังบ้านนะ ฝนตกแต่ไม่ได้ตกหนักมาก เมื่อกี้มันตกหนักแต่มันตกไม่หนักมาก ไอ้ตกหนักโดยนิดเดียว แล้วมันก็ตกเบาๆ นี่มันก็ตกมาปล่อยๆนะ ตกนิดเดียว อืม ตกไม่พอเปียก เมื่อกี้ตกเปียก ตกเปียกไปอยู่ห้านาที ตรงนั้นก็ ลินลิน เออ นู่นย่างหมูเห็นไหม เห็นไหมควันตุยตุยอยู่นู่นน่ะ เตาเห็นไหม เตาบาร์บีคิว โอ้ย สงสัยไฟลุกวาวนะ ดูสิเพื่อนๆ โอ้ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว ไม่ใช่ย่างหมูเนี่ย พูดผิดเห็นไหมเนี่ย ดูควันซะก่อน เออ ควัน ย่างเนื้อ โอ้ย พูดผิดพูดถูก วันนี้เป็นไร สมองไม่ทำงาน ดู ย่างเนื้อ สามีเขาจะกินน้ำตก ก็เลยทำน้ำตกให้เขา ดูดิ อืม ไฟลุกเลย ดูไฟลุก ปิดไว้ก่อน ต้องปิดไหมอ่ะ ไฟมันลุกอ่ะ ไม่ต้องปิดดีกว่าเนาะ เปิดไฟแรงๆอ่ะ เออ ถ้าปิดเดี๋ยวมันจะลุกอีก ดู ฝนตกฝนย้อย โอ้ หลังบ้าน อันนี้กำแพง ตรงนู้นน่ะเป็นถนนในบ้านอยู่ติดถนนไง ไอ้ข้างๆบ้านน่ะมันติดถนนนู่น รู้อะไรเลยเนี่ย เครื่องทำปรุงทำปุ๋ย ปุ๋ยหมักชีววงมาภาพ เอาว่ากันไป นู่น เปียกเลอะเทอะหมด ดูสิ ตายหมดแล้วต้นไม้นู่น ต้นไอ้กระชายก็ตาย ใบเตยก็ตาย นู่นก็เตรียมตัวตาย ทุกอย่างเตรียมตัวตายหรือไงไม่เข้าใจ <laughs> มันเหลืองตายหมด ถ้าตายมันก็ตายนะเนี่ย เนี่ยตายหมดเลยเนี่ย ต้นนี้เลยนะ ลงมารูมก็ตาย เออ เหลืออยู่ชะอมกระถิน ข่า ข่านี่รอดไม่ตาย แล้วก็นี่ก็ไม่ตายเนี่ย ใบชะพูนี่ก็ไม่ตายนะนี่ ใช่ไหม ข่านี่น่าจะทนอยู่ นอกนั้นก็ตายเรียบ เกลี้ยงไม่มีเหลือ ต้นมะกรูด นู่นพาไปดูต้นมะกรูด แล้ว แล้วเนื้อฉันจะไหม้ไหม ไม่ไหม้หรอก ฉันเปิดไฟอยู่นั่นอยู่ ฉันเปิดฝาไว้ ดูพาไปดูต้นมะกรูดนะ ต้นมะกรูดที่บ้านก็เหลืองอร่อยเลย ใบร่วงหมดเลย ตอนนี้ต้นนี้ไม่รอด รอดไม่รอด นี่ใบร่วงหมดแล้ว เนะทนอากาศหนาวไม่ไหว เดี๋ยวคิดว่าจะแต่งกิ่งมันสักหน่อยนะ หน้าร้อนมันอาจจะ มันอาจจะ อาจจะรอดนะ มันอาจจะขึ้นมาใหม่นะ ดูนู่น ต้นมะกรูดนี่ก็ต้นมะกรูด ต้นก็ต้นมะกรูดนี่ ต้นมะกรูดต้นนี้ดกมาก อะไรดก ลูก ดูดิ ดูลูกดิ ดูลูกสิ ดูลูกสิ นี่ ดูลูกสิ ลูก ลูกมะกรูด ต้นเนี้ย ตอแหลสุดๆต้นนี้ มีลูกได้ มีลูกเต็มต้นเลย ต้นอื่นไม่มี มีต้นนี้ต้นเดียวมีลูก นี่มีลูกเต็มต้นเลยดูดิ นี่ก็ลูกมัน เมื่อกี้มันร่วงเก็บไปห้าหกลูกแล้วมันร่วงตามพื้นเต็มเลย เลยเก็บขึ้นบ้านไปใส่ตู้เย็นไว้ดับกลิ่นตู้เย็น อืม ต้นมะกรูดนี่ใบมะกรูด ต้นมะกรูดมีไม่ต่ำกว่ายี่สิบต้นมั้งเนี่ย ต้นเล็กๆนั่นอีกอะ สิบยี่สิบต้น อันนี้ต้นใหญ่ก็ประมาณยี่สิบกว่าต้นนั่นแหละ นั่นก็ต้นมะกรูด โอ้เยอะแยะ ไม่หวัดไม่ไหว เออ ฝนตก ปล่อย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 กรุบกริบ ตกสักพัก ตกหนักอยู่ห้าที นอกนั้นก็ เบาลงเบาลงแล้วก็ แล้วก็ไอ้นี่ลินลินหน่อย เนาะ โอ้กระถินเนี่ย ตัดโกนเดี๋ยวปิดร้อนนี่ก็จะได้กินนะ จะแตกยอดทีนี้ก็จะกินไม่ทันแล้วเขาบอก อันนี้มันก็จะออกเยอะแยะกินไม่ทนไม่ทัน เออ ฝนตกเนาะชอบนะ แต่แพทชอบนะฝนตกนะแต่มันเลอะ เปื้อเปื้อนไปหน่อยแต่ก็ชอบนะ ไปดูหมูต่อดีกว่า ไปดูหมู ไปดูเนื้อ โอ้พูดผิด จะถือสาด้วยวันนี้ไม่รู้แพทเป็นไรเบอร์เบอร์ไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก อืม อืม เราปิดฝาไว้ก่อนดีมั้ง มันจะได้นั่น อบอบเปิดไฟแรงๆหน่อยแล้วกัน มันจะได้อยากให้มันนิ่ม อยากให้มันเกรียมข้างนอกแล้วก็นิ่มข้างในอ่ะ อยากให้เกรียมข้างนอกแล้วก็นิ่มข้างในอ่ะ ประมาณนั้นอะ โอเค เดี๋ยวเราปิดฝาดีกว่า มาต่อ เดี๋ยวพาไปเดินดูหน้าบ้านเป็นไง อันนี้หลังบ้านนะ เดินข้างๆบ้าน เดินไวป่ะ ติด เป็นไงไม่รู้ติดชอบเดินไว เดินช้อปปิ้งนะ เดิน ก้าวขาจุบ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 นี่ข้างๆบ้าน นี่ก็ข้างๆบ้านเนาะ เรามีประตูข้างๆบ้าน อันนี้ก็ถังขยะ รีไซเคิล นี่ถังขยะเปียก นี่แล้วก็ออกหน้าบ้าน ออกประตูเปิดประตูก่อน นี่ก็ข้างๆบ้าน อ่ะ พาชมหน้าบ้านสักสองนาทีเนาะ อันนี้ดอกกุหลาบ อันนี้ดอกกุหลาบหน้าบ้าน อันนี้ก็เป็นที่จอดรถนะ เห็นไหม นี่เป็นกระลาด นี่ก็เป็นกระลาดเนี่ย นี่ก็เป็นกระลาด เอารถจอดได้สองคัน อันนี้ก็หน้าบ้าน อันนี้ก็หน้าบ้าน นี่ก็หน้าบ้าน หน้าบ้านก็ไม่มีอะไรมากหรอก มีแค่นี้แหละ เห็นไหม นู่นอะบ้านอยู่ข้างๆถนนไง นู่นถนนรถวิ่ง หน้าบ้าน เดินไป นี่ ตายหมดแล้ว ไม่ตายหรอกมั้ง เดี๋ยวหน้าร้อนมันก็แตกเอามาใหม่ ตอนนี้มันใบมันร่วงหมด อันนี้ต้นฝรั่ง ต้นฝรั่งก็เหลือง นี่ก็ไม่มีอะไรแล้ว โอ้ มี มีเมลมา นี่ดูเมล มีเมลมา เดี๋ยวเก็บเมลก่อน อะไรมาไม่รู้ อันนี้ดอกไม้หน้าบ้านสวยไหม นี่ต้นไม้หน้าบ้านใหญ่ไหม ใหญ่ สูงใหญ่มากต้นไม้ต้นนี้ นู่นก็ข้างๆบ้านนู่นนะ นู่นนะ ย่างหมูอยู่ตรงนั้นเห็นร่มไหมน่ะ เนี่ย ย่างเนื้อ เออ ไม่ใช่ย่างหมู ติดหมูเลยเลยกู อ่ะ ย่างเนื้ออยู่ตรงนู้นเห็นไหมนู่น นี่ก็ข้างๆบ้าน อันก็ห้องอ่ะ นี่ก็ไม่มีอะไรละ ก็มีแค่นี้แหละ เออ นู่น เดินตรงไปนู่นก็มีซูเปอร์นะ ซูเปอร์ อ่า ฝรั่ง เนี่ย ตรงแยกตรงไฟแดงเห็นริบๆน่ะ เนี่ย เดินไปก็ถึง วันไหนอะขี้เกียจขับรถก็เดินไปซื้อของก็ได้ แต่เป็นซูเปอร์ฝรั่ง ถ้าซูเปอร์เอเชียก็คงจะดีนะ นี่ก็ไม่มีอะไร นี่ก็ neighbor ข้างบ้าน นู่นก็บ้าน บ้านนี่ซอยหน้าบ้าน ไปเข้าบ้านดีกว่า นี่แล้วก็เข้า ไปดูไอ้นี่เรา ไปดูอะไร เนื้อย่าง เออ จะพูดหมูอีกนะ พูดหมูอีกเบอร์แน่ฉัน อ่ะ ได้เมลมาแล้วหนึ่งเมล ไม่รู้อะไร สงสัยไอ้นี่มั้ง ซีดีหนังมั้ง หนังออกใหม่ นี่ เดินไวไหม ไม่ไวแล้วนะ แล้วก็เดินช้านะนี่ ทีละก้าวนะเนี่ย โอเค ไปดูเนื้อกันดีกว่า เนื้อฉันเป็นยังไงบ้าง เนี่ย ตายหมดเกลี้ยง คืออะไรต้นนี้ กะเพรา ใบกะเพราตายหมดเกลี้ยง เรียบร้อยไม่มีเหลือ ตอนกลางคืนหนาวนะ บอกให้ เช้าขึ้นมาระเบียงอะมีแต่ไอ้เกล็ดน้ำแข็งเต็มไปหมดเลย กลางคืนหนาวนะ กลางวันไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่กลางคืนเนี่ยเขาบอกสุดๆอะ ฮีตเตอร์นี่ทำงานทั้งคืนอะ อ่ะ ส่องหน่อยอะ เพื่อนๆ ไฟลุกท่วมจอ เออ โอเคไหม เนื้อนี่เราไม่ต้องย่างสุกมากก็กินได้ ถ้าหมูไก่ห้าม ต้องกินสุกๆ เนื้อนี่ไม่เป็นไร กินสุกๆดิบๆได้ ไม่เป็นอันตราย เออ เป็นไง ไฟลุกดีไหม ดูดิ โอเค เดี๋ยวเราจะทำน้ำตก วันนี้จะมีเมนูก็คือ น้ำตกเนื้อ ส้มตำไทย แต่ไม่มีข้าวเหนียว เพราะสามีเขาไม่ชอบกินข้าวเหนียว เขากินข้าวเหนียวแล้วท้องเขาจะอืด เขาก็เลยมันย่อยยาก เขาก็เลยชอบกินข้าวเจ้ามากกว่าข้าวเหนียว แต่เขาก็กินได้นานๆ กินไม่แต่ไม่ได้กินบ่อย แต่ชอบข้าวเจ้ามากกว่า ก็จะเป็นข้าวเจ้า ตอนเย็นนี้ก็จะเป็นอาหารของลูกและสามี ของแพทไม่มีอะไรเลย แพทก็จะกินกับเขากิบกรุบกริบนิดหน่อยแหละ แต่ไม่มีอะไรแซ่บๆหรอก เพราะทุกอย่างจะจืดสนิท มีแต่รสเปรี้ยว เปรี้ยวหวานมันเค็ม ห้ามเผ็ด เพราะสามีไม่ทานเผ็ด แต่ KEVIN ทานเผ็ดได้ แต่ถ้ากินด้วยกันก็ ก็ต้องไม่เผ็ด ห้ามเผ็ดเด็ดขาด โอเค ไว้เจอกันบนโต๊ะอาหารดีกว่าเพื่อนๆ บ๊ายบาย